สายพันธุ์โอไมครอนมันไม่รุนแรงการรักษาเราเน้นการรักษาที่บ้านนะครับ ถ้าบ้านไหนพร้อมนะ ก็กลับไปนอนที่บ้านแล้วก็หมอจะให้ยาไปเป็นกล่องไปเลยนะยาก็จะมียารักษาอาการทั่วไปกับยารักษาโควิดกินแค่ห้าวัน แต่ขอให้เรากลับไปบ้านแล้วกักตัวอยู่บ้านสิบวันนับตั้งแต่วันตรวจผล เอ ที เค หรือ พี ซี อาร์ บวกนับเป็นวันแรกนะครับ โรคตอนนี้เองอ่ะความรุนแรงต่ำมากนะครับเทียบเท่ากับไข้หวัดทั่วไปนะครับเชื่อว่าอีกประมาณ สองสาม เดือนเขาอาจจะประกาศว่าโควิดเป็นไข้หวัดธรรมดาไม่ต้องสนใจมันนะครับแต่ตอนนี้ เชื้อโอไมครอนมันระบาดเยอะแต่มันไม่ได้ทำอะไรเราเพราะส่วนใหญ่เราฉีดวัคซีนครบสองเข็ม ถ้าเราไม่ไปตรวจเพราะว่ารู้ว่าคนข้างบ้านเราหรือคนใกล้ชิดเราเป็นเราก็จะไม่รู้ ดังนั้นเองไม่ต้องตกใจกลัวนะ ถ้าใครพร้อมที่จะกลับบ้านแจ้งข้างหน้าแล้วกลับไปบ้านแล้วก็ กักตัวอยู่ในบ้านสักสิบวันนับตั้งแต่วันแรกที่ผลบวกนะครับ ที่เรากลัวก็คือปล่อยกลับบ้านแล้วไม่ยอมอยู่บ้านแล้วออกมาเพ่นพ่านมาเซเว่นไปเที่ยวไปอะไรมันจะไปแพร่เชื้อต่อเท่านั้นเองนะงั้นบอกทางบ้านด้วยไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องที่บ้านว่าเราก็คือคนปกติอย่ามากลัวเราเลยตอนนี้กลายเป็นเหมือนคนข้างนอกไม่เข้าใจคิดว่าเราเป็นตัวประหลาด
ใช่
เดินไปที่ไหนก็จะถอยห่างเห็นไหมหมอยังเดินเข้ามาใกล้ป้าได้เลย
กลัว กลัว
ระยะห่างใส่หน้ากากเกินหนึ่งเมตรก็ไม่ติดเชื้อแล้วนะครับถ้าผมกลัวผมก็ไม่เข้ามาหาทุกทุกวันถามคุณป้าได้หมอมาเยี่ยมสี่ห้าวันแล้วเนาะ
ทุกวันอ่า อ่า
เชื้อมันไม่ได้อันตรายนะครับมันไม่รุนแรงใครพร้อมจะกลับ กลับได้เลยนะ แต่ถ้ากรณีบ้านไหน รังเกียจเราเพื่อนบ้านรังเกียจเราไม่ให้เรากลับหรือคนที่อยู่หอพักอพาร์ตเมนต์ นะครับคอนโดที่เขาไม่อยากให้เรากลับ เราก็จะให้อยู่ที่นี่ครบเจ็ดวันครบเจ็ดวันแล้วก็กลับได้นะครับ นะมีใครมีปัญหาอะไรไหมครับ
เออฉะนั้นคุณแม่ก็จะขออยู่เจ็ดวันได้ละ
ได้เจ็ดวันก็กลับได้แล้วกลับไปเจ็ดวันจริงๆแล้วก็ไม่ต้องกักตัวแล้วเจ็ดวันก็ใส่หน้ากากเดินไปเดินมาได้นะแต่ถ้าความเพื่อความปลอดภัยก็อาจจะอยู่ในบ้านสักสามวันนิดนึงเนาะ เพื่อว่า เก็บตัวในบ้านสักสามวันก่อนค่อยออกไป
อันถ้าเรากักตัวเจ็ดวันแล้วมีใบอะไรรับรองไหมคะ
อะไรนะ มีขอใบรับรองแพทย์ได้
อ๋อนั่นล่ะกลัวเผื่อว่าเขาถามจะได้ว่ามีเรามีใบรับรองมาจากแพทย์ให้ออกมา
ถ้าใครจะเอาใบรับรองแพทย์ไป อ่าอ่าเอาไป ได้ใบรับรองแพทย์ไปบอกคนข้างบ้านหรือหรือจะไปสมัครงานหรือไปทำงานได้นะ อัดคลิปไปไปเผยแพร่ได้นะ เออเชื้อโอไมครอนตอนนี้อ่อนมากนะครับ จริงๆผมว่าคือไข้หวัดธรรมดา แต่พอเราเรียกว่าโอโควิด ทุกคนเลยแตกตื่น
แต่
สังเกตไหมที่มาอยู่กันเกือบร้อยคนอ่ะ ก็ไม่มีใครเป็นอะไรอย่างมากก็ไอมีน้ำมูกฝากอีกนิดนึงคนที่ไอหรือมีน้ำมูก ให้ไอในในหน้ากากไม่ต้องเปิดหน้ากาก เพราะไอออกมาเดี๋ยวมันจะ ไปให้คนอื่นนะ ไออยู่ใน หน้ากากเสร็จแล้วหน้ากากเปียกก็เปลี่ยนหน้ากากทิ้งแล้วก็เอาหน้ากากใหม่มาใส่นะครับ ถ้าเราไออยู่ในหน้ากากมันก็ไม่แพร่เชื้อ อาจจะเหม็นน้ำลายตัวเองแค่นั้นนะครับจ้ะ เออแล้วหนูติดจากใครครับ
หนูไปเที่ยวมาค่ะ
เออเที่ยวภาคใต้เหรอทะเล
เออหนูไปเที่ยวผับมาค่ะ
เออเออตอนนี้การเที่ยวอ่ะมักจะติดจากผับเธคเมื่อไหร่เราเที่ยวอยู่ในที่ที่บริเวณอากาศปิด เช่นเป็นแอร์เนี่ยจะติดง่าย แต่ถ้าไปเที่ยวทะเลภูเขาที่มันอยู่ในอากาศธรรมชาติโอกาสจะติดน้อยนะ แล้วไม่ต้องตกใจ บ้านไหนติดบ้านนั้นน่าจะติดเกือบทั้งบ้าน ถ้าไม่ไปตรวจก็ไม่รู้นะครับ สังเกตเลยถ้าคุณป้าบ้านติดกี่คนครับ
ติดคนเดียวแต่แม่คนเดียวจ้ะ
เออแล้วมีใครมาอยู่เป็นเพื่อนเหรอ
ไม่ไม่มีค่ะก็มาคนเดียว
เออเออ เออโอเค
แต่ มีลูกสาวมีพ่อก็ตรวจเหมือนกันแต่เขาไม่ติด
เออ เออโอเคแล้ว
แต่ว่าจะตรวจซ้ำครั้งที่สองนะคะ
เออคนที่บ้านถ้าตรวจครั้งแรกไม่ติดก็อีกสักห้าวันก็ตรวจเนาะ
จ้ะ
แล้วก็รังเกียจป้าเหรอเขาไม่ให้ป้าเข้าบ้าน
จ้าถูกต้องเลยค่ะ
ก็บอกว่ากลับไปป้าก็อยู่ห้องคนเดียวเพราะ
อยู่ห้องคนเดียวเขาก็ไม่ให้ไปก็ก็เลยบอกว่าถ้ามันลำบากใจก็ไม่มาดีกว่า
เออเออที่หลังป้าบอกว่าเป็นผัวฉันแล้วยังยังทิ้งฉันช่วงนี้เหรอ
อ้าวก็บอกว่าไหนไหนไหนว่าอยู่ด้วยกันไหนมาบอกว่ารักรักกันไงรักกัน
ใช่ไหนบอกว่ารักกันพอ บอกว่า
รักกันทำไมแค่แค่นี้เขาก็กลัวแล้วนะ
ใช่
อันนี้ก็จะไม่เชื่อใจผู้ชายแล้วนะอย่างนี้นะ
เออ เนี่ยตอนนี้ในโรงพยาบาลหมอเป็นหลายคนเขาก็อยู่บ้าน